ติดตามคลิปเต็มแบบละเอียดได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงโป๊ค่ะ นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้า ผงฟู เกลือ คนให้เข้ากันพักไว้ก่อน นำชามมาอีกหนึ่งใบใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟอง ตามด้วยน้ำตาลทราย ตีให้ไข่และน้ำตาลทรายเข้ากัน จากนั้นใส่นมลงไป ตีจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด เทไข่น้ำตาลทรายและนมที่ตีจนเข้ากันแล้วลงไปในแป้ง คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน มันจะมีแป้งเป็นเม็ดเล็กๆหลงเหลืออยู่บ้างใช้ได้นะคะ ไม่มีปัญหาพักแป้งทิ้งไว้ สามสิบ นาทีก่อนใช้ ถ้าใครจะทำแบบทรงกลมๆปกติให้นำไส้กรอกมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆขนาดตามต้องการแล้วนำไม้แหลมเสียบ นำน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน จับไส้กรอกจุ่มลงไปในแป้ง สะบัดสะบัดเอาแป้งส่วนเกินออก จุ่มลงไปในกระทะ รอสักครู่ให้ผิวแป้งมันตึงๆเล็กน้อย จากนั้นหมุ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 น หมุนจนแป้งพองตัวขึ้น เมื่อแป้งพองตัวเต็มที่แล้วปล่อยมือได้ค่ะ ทำชิ้นอื่นต่อไปได้เลยนะ หลังจากที่แป้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆประมาณนี้แล้ว ยกขึ้นพักผึ่งบนตะแกรง พักทิ้งไว้ให้เย็นหรือให้อุ่นก่อนที่จะเคลือบแป้งชั้นถัดไป นำขนมที่เย็นสนิทหรืออุ่นแล้วจุ่มลงไปในแป้งอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็นำกลับลงไปทอด ทำทุกอย่างซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนทอดใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนหรือไฟอ่อน เมื่อขนมเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก็ยกขึ้นพักไว้ให้เย็นหรือให้อุ่น แล้วก็ชุบแป้งรอบถัดไป จากนั้นนำลงไปทอด รอบที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นหรือให้อุ่น แล้วก็ชุบเคลือบแป้งอีกหนึ่งครั้ง รอบนี้เป็นรอบที่สี่รอบสุดท้ายแล้ว เมื่อแป้งพองตัวดีแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทั่วทั้งชิ้น ก็ยกขึ้นจากน้ำมัน พักบนตะแกรงให้หายร้อนกินได้เลยค่ะ ถ้าจะทำเป็นทรงปลาหมึกเราจะใช้ไส้กรอกสองชิ้นค่ะ ชิ้นหนึ่งสั้นกว่าอีกชิ้นหนึ่งยาวกว่า ชิ้นที่ยาวกว่าเราจะกรีดให้เป็นแฉกๆ จับเสียบไม้ แล้วก็จุ่มแป้ง จากนั้นทอดเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอย่าลืมไปดูคลิปเต็มนะคะ